ทักทายทุกท่านนะครับ กับดวงชะตาในเดือน แห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ในครั้งนี้จะเป็นคำพยากรณ์ของลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นในเดือนกุมภานะครับ มันต่อจากช่วงมกราเข้ากุมภาเนี่ย มันมีดาวหลายดวงเหลือเกินที่ไปโคจรอยู่ในเรือน ลาภะ ซึ่งมันย้ายมาจากเรือนกัมมะคือเรือนการงาน แล้วก็ไปกองรวมอยู่ในเรือนลาภะถึงห้าดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษ สองคือดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของคุณเอง ดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีเมษเอง ฉะนั้นถ้าดาวมีการโคจรแบบนี้ นะครับ ดูแล้วนะครับ น่าจะมีข่าวดีหรือมีอะไรที่ดีๆเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีเมษอย่างน้อยในเรื่องของการเงินการทองขยับดีขึ้นแน่นอน แล้วในช่วงกลางๆเดือนกุมภาพันธ์นะครับ น่าจะประมาณวันที่ สิบสาม ดาวเสาร์ก็ขยับย้าย นะครับ ย้ายออกจากราหูนะครับ ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศในชะตาของชาวลัคนาราศีเมษไปอยู่กับดาวพระเกต กุมภาพันธ์ หนึ่งถึงห้า เนี่ยนะครับ ต้นต้นเดือนเนี่ยอาจจะยังมีความรู้สึกไม่ค่อย active นัก อื่นๆ เหนื่อยๆ ล้าๆ เหนื่อยๆ พอเข้า หกถึงสิบ การงานเริ่มที่จะขยับดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการดีลกับลูกค้ากับซัพพลายเออร์ กับใครก็ตามที่อยู่รอบๆตัวนะครับ ดูเหมือนจะเข้าที่ขึ้น แล้วก็ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นจะ introvert ขึ้นมาเฉยๆ ไม่อยากวุ่นวายอะไรกับใครเยอะ ทำแต่งานที่มีอยู่ตรงหน้าเท่านั้น แล้วก็ สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้น ให้ระวังเรื่องของความรักนะครับ เรามักจะทำอะไรตามใจตัวเองอยู่เสมอ บางครั้งก็ทำให้คู่ครองหรือคนรักเขาคิดมากกับการเมินเฉยของตัวเรา ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบแปด ช่วงนั้นดีตลอด ชาวลัคนาราศีเมษคุณจำง่ายๆเลยคือ ยี่สิบเอ็ด ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ดวงขยับดีตลอด และเป็นการขยับดีที่อยู่บนเงื่อนไขของดาวที่ไปอยู่ในเรือนลาภะตั้งหลายดวงด้วยกัน ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการเงิน ดูแล้วเงินทองมีเข้ามาให้หยิบจับจ่ายใช้สอยได้ไม่ขาดมือ ผมไม่ได้ยุให้คุณใช้เงินมือเติบนะ แต่จะบอกว่าต่อให้คุณฟุ่มเฟือยซื้อของแบบไม่ค่อยคิด สตังค์ก็ยังเหลือ เออแต่คิดสักนิดนึงก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องจ่ายไปเยอะนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะไปเจอกับรักที่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้อย่างใจอ่ะไอ้ที่มาชอบเราเราก็ไม่ค่อยไปสนใจเขาไอ้ส่วนที่เราไปชอบเขาเขาก็ไม่ค่อยมีใจให้เรา มันก็เป็นซะอย่างนี้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วพยายามเอาใจใส่คู่สักนิดหนึ่ง บางครั้งบางทีเราเฉยเฉยเมยกับคู่ไป เขาเองเขาก็ทำตัวไม่ถูกว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือว่าเรารักเขาน้อยลงหรือเปล่า ยังไงถ้าอยากจะรักษาสัมพันธภาพให้คงอยู่ใส่ใจกันบ้างนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ดูดวงดีไว้ในทุกๆช่องทาง ฟังไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิต แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง นะครับ ขอให้คุณได้รู้ว่าการได้ฟังดวงนั้นเป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิต คุณมีต้นทุนมากกว่าคนอื่น อย่างน้อยที่สุดนะครับ เวลาจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามา หรือจะต้องระมัดระวังเรื่องใด คุณก็จะได้รู้ก่อนนะ ขอให้โชคดี สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคารคอนโด จัดอย่างไรให้เฮงให้ปังนะครับ รวมไปถึง การขอคำปรึกษาเกี่ยวกับโหงวเฮ้งบนใบหน้า แล้วก็ชะตาชีวิตส่วนบุคคล สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม contact ที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับ ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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 
สามสองไปตัก
ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เดือนแห่งความรักนะครับ มาดูซิว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรเหตุผลเพราะว่าดาวมีการขยับย้ายไปอยู่ในเรือนกัมมะในเรือนการงานถึงห้าดวงด้วยกัน แล้วหนึ่งหรือสองดวงหรือสามดวงในนั้นก็ไปได้ตำแหน่งพิเศษ ที่เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ ขออธิบายให้เป็นความรู้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นลัคนาราศีรูปสัตว์ใหญ่ ฉะนั้นดาวใดก็ตามที่ไปอยู่ในเรือนที่สิบเนี่ยมันจะไปได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ เป็นโยกเกณฑ์ตำแหน่งตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเขาพูดถึงวาสนาที่ดีมีความสำเร็จถ้าเป็นดวงกำเนิด หมายถึงการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็ว แต่ถ้าเป็นช่วงจังหวะดวงดวงจรแบบนี้ก็ถือว่าในช่วงจังหวะโอกาสนั้นๆ มักจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้หยิบจับนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่มีความก้าวหน้าอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่ได้ดีไปทุกเรื่องนะ มันจะมีบางเรื่องอยู่เหมือนกันตามคุณภาพของดวงดาว ซึ่งขออธิบายให้ฟังโดยละเอียดดังต่อไปนี้ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ช่วงนั้นจะนอยๆในเรื่องความรักนะครับ มีความรู้สึกได้ถึงเอ่อ อื่นๆบางคนก็ไม่ค่อยได้เจอกับคนรักหรือห่างๆกันเพราะงาน หกถึงสิบ happy เปลี่ยนแปลงดีขึ้นสดใสขึ้น ติดต่อกับเพศตรงข้ามก็มักจะได้รับความสำเร็จดี สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นให้ระวัง สุขภาพร่างกายระวังสุขภาพนะครับอย่าไปทำอะไรที่มัน เขาเรียกว่าเกินกำลังตัวเองจะออกกำลังกายก็ดูเรี่ยวดูแรงตัวเองให้ดีอย่าไปทำอะไรเกินตัว จะดื่มจะกินอะไรก็บรรยับบรรยังดูตัวเองเป็นที่ตั้งให้ดีแล้วก็สิบเอ็ดจนถึงเอ่อโทษสิบหกจนถึงยี่สิบช่วงนั้นความรัก happy สดใสดีกว่าเดิมมากทีเดียว ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกจนถึงยี่สิบแปดช่วงนั้นดีตลอดงานเยอะมาก งานเยอะจริงๆไม่รู้จะพูดคำไหนคุณมีเรื่องรับผิดชอบในเรื่องของงานมากขึ้นภาระเพิ่มขึ้น แต่ก็มีโอกาสที่จะได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมูไปขอหรืออะไรก็ตามที่ได้มาอาจจะได้มาด้วยความฟุกหรือความบังเอิญก็ได้ นี่คือนัยยะสำคัญของชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกว่าดาวการเงินก็ไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวงฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก เงินทองจะเข้าไม่ขาดมือเลยแต่ก็เป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกฟุ้งเฟ้อใช้เงินมือเติบอยู่เหมือนกันแต่ก็ขอย้ำว่าเงินทองเข้าไม่ขาดมือจริงๆกลับมาที่เรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งน่าจะมีความไม่แฮปปี้ไม่ได้อย่างใจในช่วงต้นๆเดือนกุมภาพันธ์แต่หลังจากนั้นไปแล้วดูเหมือนกับอะไรเข้าที่เข้าทางขึ้นคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจ อย่าลืมนะครับติดตามดูดวงดีไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครดูไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตขอให้โชคดีสวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารคอนโดจัดอย่างไรให้เฮงให้ปังนะครับรวมไปถึง การขอคำปรึกษาเกี่ยวกับโงเ่เฮงบนใบหน้าแล้วก็ชะตาชีวิตส่วนบุคคล สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม contact ที่ให้ไว้ตรงนี้ นะครับ ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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 
สามสอง
ชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับ กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า ชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรฟังกันได้เลย ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดาวเสาร์จะขยับโยกย้ายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งเรือนกัมมะ ในตำแหน่งเรียกว่าภพลอยกลางฟ้าในเรือนที่สิบ ไปอยู่กับดาวพระเกต ส่วนดาวอีก สามสี่ ดวง ห้า ดวงย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะ เรือนที่เป็นตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีมิถุน ก็เป็นอะไรที่เสริมกำลังให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่ไม่น้อย ก็สามารถจะออกคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ อาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องงานนะครับ เรื่องโปรเจกต์ต่างๆ หกถึงสิบ ให้ระวังเรื่องของรายจ่ายระวังมิจฉาชีพ หกถึงสิบ ทำอะไรต้องระมัดระวังรอบคอบ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นแฮปปี้หลายหลายด้าน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีความสะดวกสบาย มีความรู้สึกปลอดโปร่งในหลายๆประการด้วยกัน สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นมีแต่ความติดขัด อุปสรรคทำอะไรไม่ค่อยได้อย่างหวัง ติดขัดซะมากกว่าสำเร็จ ฉะนั้นช่วงที่ติดขัดเราก็พยายาม อย่าเพิ่งไป ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันจะเฟลแล้วมันจะไม่ได้ผล ทำให้เรารู้สึกเสียเวลาเปล่าๆ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นการงานมีความสำเร็จจะมีข่าวดีในเรื่องของงาน มีความโชคดีในเรื่องของการติดต่อประสานงานทุกรูปแบบ แล้วก็ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ช่วงนั้นให้ระวังสุขภาพร่างกาย มีโอกาสจะเจ็บป่วยกินยาหรือไม่ค่อยสบายได้นะครับ นี่ก็ติงชาวลัคนาราศีมิถุนเอาไว้ ดาวที่ไปกองรวมอยู่ในเรือนสุภาพตรงนี้ มันบอกถึงโอกาสแห่งการเดินทางไกลหรือข่าวดีจากต่างประเทศ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วชีวิตจะต้องเดินทางไกลเป็นปกติวิสัยอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ชาวลัคนาราศีมิถุนที่ปกติไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนนั้น คุณมีโอกาสจะต้องเดินทงเดินทางเพราะงานเดินทางแล้วก็ได้รับความสำเร็จดี ดวงมีโอกาสจะมีชื่อเสียงในงานหรือสิ่งที่คุณเองนั้นได้เข้าไปเกี่ยวข้องในทุกๆกรณีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวปัตตนิดาวความรักคู่ครองมาทับลัคนาได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะ คนที่พูดคุยกันอยู่นะครับ มีการสื่อความหมายกันอยู่ ในเรื่องของความรักน่าจะพัฒนาไปได้ในทางที่ดียิ่งขึ้น แต่ความรักกับเรื่องของการเงินมันนักมักจะเดินมาพร้อมๆกัน ต้องมีความพร้อมถึงในเรื่องของฐานะและความเป็นอยู่ด้วย ต้องกันในแบบนี้ถึงจะไปด้วยกันได้ และนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุน อย่าลืมกดติดตามดูดวงดีไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร ดูไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตขอให้โชคดี สำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคารคอนโด จัดอย่างไรให้เฮงให้ปังนะครับ รวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับโหงวเฮ้งบนใบหน้า แล้วก็ชะตาชีวิตส่วนบุคคล สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม contact ที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับ LINE Official ไอ ดี at master ming หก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 